สวัสดีครับทุกคนครับมื้อนี้พามาชมนกจอบนกเป็ดน้ำนะครับ นกเป็ดน้ำอยู่ในหนองนะครับ มีสามหนองนะครับเรียงกันอยู่นี่เราจะพาไปชม หนองน้ำที่ นกอาศัยและก็หนองน้ำที่เราได้ใช้ประโยชน์นะครับมื้อนี้พาเลาะมาทั้งเรื่องน้ำครับทุกคนครับ นะครับ พบพ้อกันคือเก่าเช่นเคยครับ กับช่องอ้ายทิดวาสพาเลาะนะครับทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นหนองน้ำนะครับ สาธารณประโยชน์นะครับ ที่ อยู่ใกล้กับ ที่ทำการสำนักงาน อบต.นะครับ นะครับเป็นหนองน้ำที่ ขุดขึ้นนะครับขุดขึ้นเองนะครับ แล้วก็ก็เป็น หนองที่บ่มีคันคูนะครับ ล้อมรอบนะครับตอนนี้ก็ได้งบมานะครับ มาขุดใหม่นะครับแต่ก็ น้ำใสเลยทีเดียวนะครับ ช่วง นี้ก็นกเป็ดน้ำมาลงครับ เลยพามา จอบเปิงนะครับ แต่น้ำใสเลยทีเดียวครับหนองนี้ครับหนองหนองแรกครับมีสามหนองติดกันนะครับ อันนี้คือหนองแรกนะครับ หนองข้างบนสุดนะครับ อัน ที่พาไปเบิงถูกหนองเลยนะครับที่พาเลาะไปเบิงชมวิว ทิวทัศน์ไปน้ำนะครับเฮามาจอบนกเป็ดน้ำมื้อนี้สิพ้อนกเป็ดน้ำหรือเปล่านะครับ นะครับมาจอบเบิ่งได้ครับบ่ได้มาจอบล่านะครับ อ่าถ้าเก่ามันมาลงอยู่นี่นะครับ อ่ามาลงลอยเหรียญน้ำอยู่ในหนองมาหากินอยู่นี่นะครับอาศัยอยู่นี่นะครับ นะครับอันนี้ก็น้ำใสเลยทีเดียวครับหนองนี่ครับอ่ามี หญ้า เกิดนะครับในหนองนะครับก็เลยเป็นที่ ชอบ ที่อาศัยของ สรรพสิ่งหลายๆอย่างนะครับ หลายๆสัตว์หลายๆชนิดนะครับ ที่ชอบจะมาอยู่นะอาศัยอยู่ใน หนองนี่นะครับ เพราะว่ามีทั้งหญ้ามีทั้งพงหญ้ามีทั้ง หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นหนองที่สองนะครับหนองถัดไต่ลงกันมาอีกนะครับนะครับ แต่เฮาก็สิพาอ้อมไปชมนะครับ ทางนี้หนองนี้หนองนี้มีบัวนะครับ หนองนี้มีบัวครับหนองแรกมีหญ้าไส้นะครับบ้านบ้านทางนี้เอิ้นนะครับ นะครับหนองที่สองนี่มีบัวครับมีแหนนะครับ จะใสคือกันครับน้ำใสคือกัน นะครับ อันนี้เป็นหนองที่สองนะครับ เฮาก็สิมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของหนองนะครับ นี่ครับ มี แหนนะครับมี บัวนะครับ หนองนี้คนจะมักมาชอบ มา สิดเบ็ดกันนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้มองไกลๆเห็น เป็ดบาบารีไผบุนะครับ มาอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งไกลๆทั้งบนครับนะครับ ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ อีก อย่างหนึ่งนะครับ ของหนองน้ำนะครับ อ่า อ่าหนองนี้ก็ที่ต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับ ต่ำลงมาอีกนิดนึง นะครับหนองที่แรกนะก็อยู่สูงสุดนะครับ หนอง ที่สองนี่คือต่ำลงมานิดนึงนะครับว่าเฮ็ดเป็นระบบชลประทานนะครับ อันนี้หนองที่สามนะครับ เพราะว่าหนองแรกก็สูงที่สุดกับคันล้นหนองแรกก็ไหลลงมาหนองที่สองนะครับ นี่ครับ คันล้นหนองที่สองก็ไหลลงมาหนองที่สามนะครับ ทุกทุกคนครับ คันล้นหนองที่สามก็ไหลล้นออกไปพื้นที่นานะครับเขาก็สิออกไปเบิ่งเรื่อยๆครับไปเบิ่งหนองที่สามครับ มาเจอเจ้าถิ่นกับทุกๆคนนะครับ บ่หลีกเลยเอาหลีกหลีกนะครับ อ่า เจอเจ้าถิ่นนะครับ ครับ เราก็จะไปเบิ่งอันนี้เป็นหนองที่สองอยู่นะครับ นะครับหนองที่สองนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับเลี้ยวขวาไป นะครับ จะไปพ้อหนองที่สามครับหนองนี้ใหญ่ กว่าหมู่นะครับ หนองนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับประมาณ ห้าสิบกว่าไร่นะครับหนองนี้ครับ แต่มองไปก็ สุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ ก็บ่เหลี่ยมปานใดนะครับแต่ว่าเป็นหนองใหญ่ที่สุดนะครับ สำหรับหนองนี้นะครับ จะเป็นสามหนองต่อกันนะครับ น้ำปลาไหลลงมากะ อาจจะหล่นลงไปตามลำดับนะครับ หนองหนึ่งหนองสองหนองสามนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อ้ายทิดวาสพาเลาะก็ พามาเลาะเบิ่งนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ต้นหนองนี่ก็เป็นหนอง ใส่น้ำนะครับทั้งสามหนองเนี่ยนะครับใส่น้ำของชาวนานะครับ เล่นนาฤดูทำนานะครับถ้าฝนแล้งก็ อาศัยน้ำ จากหนองนี้นะครับ ทุกๆคนครับ สำหรับช่วงนี้เราก็ มาอยู่บน อ่าหลังคูหรือว่าสันคูหนองนะครับ สันคูหนองหนองที่สามนะครับหนองล่างสุดนะครับ เราก็มาอยู่กลางสันคูนะครับอาจจะเป็นถนนทางเที่ยวนะครับสัญจรไปมาเอาขนผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดนะครับ ของ อ่าพี่น้องเฮานะครับ ฝั่งทาง ตะวันตกก็มีนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะเป็นที่นานะครับ ของชาวบ้านนะครับ นะครับเป็นที่นาพื้นที่การเกษตรนะครับ พื้นที่ทำไร่ทำนานะครับ กำลังเขากำลังงามนะครับช่วงนี้นะครับกำลังเขียวขจีนะครับ มี น้ำมีปุ๋ยกะกำลังงามนะครับช่วงนี้ครับ พาเลาะมาเบิ่งนะครับทุกๆคนครับ สำหรับหนองนี้ครับเป็นหนองที่สามน้ำบ่ค่อยใสปานใดนะครับ เพราะว่าบ่มี อ่าหญ้าบ่มีแหนบ่มี อันอิอะไรเกิดเลยนะครับมีแต่ อันนี้แหละครับ ผักเกษตรน้ำนะครับ เกิดอยู่ยุ่มเดียวนี่แหละครับนะครับเพราะลงมาเบิ่งภาพลงมาเบิ่งนะครับ มีอยู่ประมาณนี้ครับ อ่าเป็นน้ำที่บ่ค่อยใสปานใดนะครับบ่แม่นบ่ปานใดครับบ่ใสเลยครับ ครับเป็นน้ำที่บ่ใสนะครับเป็นน้ำขุ่นนะครับบ่คือหนองที่แรกกับหนองที่สองนะครับ หนองที่แรกกับหนองที่สองนี่ สิใสเลยครับน้ำใสครับหนองนี่ที่น้ำบ่ใสครับมันมีเจ้าถิ่นครับ นอนน้ำอยู่ทั้งนั้นนะครับ ทุกๆคนครับ นะครับมีความสุขเย็นสบายนะครับ เจ้าถิ่นนะครับ นะครับ เราก็พามาลงมาเบิ่งนะครับว่าน้ำสีจั่งใดนะครับ น้ำขุ่นนะครับบ่ใสนะครับ นะครับกะเบิ่งสภาพน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ บ่ใสครับ นะครับ น้ำขุ่นๆนะครับแต่ก็มีวัชพืชมี พืชเกิดอยู่นิดหน่อยนะครับ นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็นะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านนะครับ ผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอ ฝากนะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะครับ ช่องอ้ายทิดวาสพาเลาะนะครับ ทุกๆคนครับ